สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่จ้ะพี่น้องตอนนี้นิ้งกับยูร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนู่นหอโหวดนะคะนู่นหอโหวดนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ นี่จ้ะสวยๆจ้ะเดี๋ยวนิ้งพาขึ้นไปชมข้างบนแล้วก็เดินเล่นในสวนนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
นี่จ้า สวนบึงพลาญชัยนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ทางเข้านะคะ ทางเข้าสวนนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ นี่จ้าก็เป็นสวนที่สวยงามนะคะ ไปเดินพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็คือจากที่มองลงมาจากข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นเห็นสวนนี้แหละค่ะ ก็จะมีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ นี่บรรยากาศก็จะชิลๆนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นตรงน้ำพุนะคะ เวลากลางคืนเขาก็จะทำเป็นน้ำพุหรือไม่เขาก็จะมีเวลาของเขานะคะ นี่จ้ะก็บรรยากาศดีนะคะ แต่เมืองไทยก็เราก็เข้าใจนะคะว่ามันร้อนไปหน่อยนะคะ นี่จ้ะนี่บรรยากาศสวยๆจ้ะเดี๋ยวหนิงพาเดินเข้าไปข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างบนนั้นจะเป็นที่ที่มีคนเดินขึ้นไปนะคะ ก็จะมีจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เขาจะไปกราบไหว้บูชากันนะคะ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาก็จะไปกราบไหว้บูชากันนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพามาชมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงใต้สะพานนี้ก็คือจะสวยมากนะคะ นี่เขาก็ทำได้สวยนะคะ สร้างได้สวย นี่ก็จะได้บรรยากาศชิลๆเลยนะคะ นี่จ้าถ้าบรรยากาศเย็นๆนะคะ ตอนเย็นมาเดินเล่นน่าจะน่าน่าจะบรรยากาศดีนะคะ ข้างบนนู้นก็จะเป็นหอโหวดนะคะ ที่เราขึ้นไปแล้วก็มองวิวลงมานะคะ ตรงนี้ก็คือจะสวยนะคะ นี่ สวยงามนะคะ นี่จ้ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่จ้ะก็ นี่เนาะเดี๋ยวหนิงจะพาเดินชมนะคะสวนนี้ก็สวนใหญ่อยู่นะคะ ก็คือจะสวนใหญ่สวนใหญ่มากนะคะ คือเดินเดินตอนกลางวันนี่คือร้อนมากนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวหนิงพาเดินอ้อมนะคะ นี่ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าพระลานชัยร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งข้างบนเขาก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ หนิงก็เดินไปด้วยหนิงก็ไหว้ไปด้วยนะคะ ก็คือหนิงไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้คือ คือหนิงก็ไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามีคนเยอะอยู่นะคะ หนิงก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะคะ นี่หนิงจะพาเดินชม เดินชมเดินรอบสวนนะคะ นี่จะไปดูกันจ้ะว่าเราจะเดินได้รอบสวนไหมคะ เพราะว่าสวนใหญ่นะคะ สวนใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปศาลากลางน้ำนะคะ ตรงนี้คือน่ารักมากนะคะ น่าไปนั่งเล่น น่าไปนั่งแบบว่า ชมบรรยากาศนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ นี่จ้า สวนกลางน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เขาไปกราบไหว้บูชากันนะคะ นี่จ้าก็ เดี๋ยวนิงจะพาเดินเข้าไป ในสวนนะคะ ในศาลากลางน้ำนะคะ นี่จ้า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลากลางบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเฉลิมพระเกียรตินะคะ นี่จ้า ศาลากลางน้ำน่ารักมากเลยนะคะ นี่จ้า เราก็จะเดิน เดินไปนะคะ นี่เขาก็จะสร้างแบบว่ากลางน้ำเลยนะคะ นี่เขาบอกว่า บรรยากาศดีนะคะ ศาลาตรงนี้หนิงชอบชอบนะคะ คือสวยมากนะคะ ว้าย ปลาขึ้นมานะคะ นี่จ้ะ มีปลาขึ้นมานะคะ คือหนิงคิดว่าเขาขึ้นมาเองนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ลงไปไม่ได้ แล้วเขาก็ตายนะคะ สงสารปลามากเลยนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าระดับน้ำกับ กับระดับตรงที่หนิงเดินอยู่ตรงนี้มัน มันใกล้กันมากเลยนะคะ หนิงคิดว่าปลาเขากระโดดลงมานะคะ ปลาเขากระโดดขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็หาทางกลับไม่ได้นะคะ แล้วแดดก็ร้อนมากเลยนะคะ สงสารปลา นะคะ ก็คือเขาก็ตายนะคะ นี่จ้า ตรงโน้นก็จะเป็นหอโหวตนะคะ คือวิวก็จะสวยนะคะ แต่หนิงก็สงสารปลานะคะ นี่จ้า นี่บรรยากาศ วิวสวยๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ศาลากลางน้ำคือน่ามานั่งเล่น น่ามาเดินถ่ายรูปมากเลยนะคะ คือ คือสวยมาก สวยมากเลยนะคะ คือดีต่อใจจริงๆนะคะ นี่จ้ะ คือบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ คือ มานั่งเล่นในศาลากลางน้ำนะคะ นี่จ้ะ แล้วเขาก็จะมีที่นั่งให้เรานะคะ ข้างใน นี่จ้ะ นี่เราก็มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ นี่ มาถ่ายรูปก็สวยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครมาเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ก็คือไม่อยากให้พลาดตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น เป็นสวนเดินพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ นี่จ้ะ ก็คือ จะเป็นศาลากลางน้ำนะคะ ตรงนี้ นี่จ้ะ ก็คือชิลๆมากเลยนะคะ ก็คือ คือดีนะคะ คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะคะ ตรงนี้คือเขาทำ เขาทำได้สวยมากเลยนะคะ นี่จ้ะ ตรงโน้นก็ เป็นวิวอีก นะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าระดับน้ำกับระดับที่ ที่ปลาขึ้นมานะคะ จะไม่ไอ้นั่นนะคะ จะไม่ไกลกันมากนะคะ จะไม่ลึกมากนะคะ ปลาเขาถึงกระโดดขึ้นมาได้นะคะ นี่จ้า หนิงก็สงสารปลานะคะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าปลาเขาก็ตายไปแล้วนะคะ ตายไปนานแล้วนะคะ คือถ้าเขายังดิ้นอยู่หนิงก็จะให้เขาลงน้ำนะคะ ปล่อยเขาลงน้ำนะคะ แต่เขาตายแล้วนะคะ คือเอาปล่อยลงน้ำ น้ำก็เน่าเฉยๆนะคะ นี่จ้า เมืองร้อยเอ็ดนะคะ นี่จ้า นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาเดินขึ้นไป แล้วหนิงก็จะพาลัดเข้าไปอีกสวนหนึ่งนะคะ นี่จ้า นวลจ้า บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ นี่ก็คือจะ ไอ้นี่นะคะ บรรยากาศชิลๆนะคะ ถ้าแดดไม่ร้อนมากนะคะ น่าจะเดินได้รอบสวนนะคะ แต่ว่าแดดร้อนมากมากเลยนะคะ หนิงก็ลืม หนิงไม่ได้เอาร่มไปด้วยนะคะ นี่จ้า หนิงก็มาเดินแดดร้อนๆนะคะ ก็มาเดินชมวิวนะคะ นู่นมุมนู้น คือหอโหวตนี่ก็คือจะเป็นตึกสูงนะคะ ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบว่ามองไปทางไหนก็เห็นนะคะ อยู่มุมไหนก็จะมองเห็นนะคะ เพราะว่าหอโหวตเขาจะอยู่สูงนะคะ นี่จ้า สวยจ้า นี่จ้า นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเดินเข้าไปนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเราตลอดทางนะคะ ว่าเราจะไปไหนไปสวนไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า ก็คือไอ้นี่นะคะ หนิงก็จะพาเดินไปฝั่งนี้นะคะ ไปดูฝั่งนี้นะคะ นี่จ้าหอโหวตจำลองนะคะ ที่เขาทำก็สวยนะคะ นี่เดี๋ยวหนิงพาเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีสนาม สนามให้เล่นกีฬานะคะ พวกบาสเกตบอล พวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีสนามให้เล่นนะคะ ดีนะคะ หนิงว่าเป็น เป็นอะไรที่ดีนะคะ ก็คือเราได้เดินพักผ่อนหย่อนใจไปด้วย แล้วก็ได้เล่นกีฬา ใครที่ชอบออกกำลังกายก็คือมาเล่นกีฬานะคะ มาวิ่ง มาเดิน มาออกกำลังกายนะคะ นี่จ้าเขาก็จะมี มีเรือปั่นด้วยนะคะ นี่ ในน้ำก็จะมีเรือปั่นนะคะ นี่จ้าเรือปั่นแล้วก็จะมีรถไฟนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรือปั่นนะคะ ก็จะมีรถไฟรอบนะคะ ถ้าใครไม่อยากเดินนะคะ นี่จ้าหนิงก็ไม่ได้พาขึ้นรถไฟนะคะ เพราะว่าหนิงไม่มีเวลานะคะ ก็คือเรา เรามาแป๊บเดียวนะคะ หนิงก็จะพาเดินถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จ้ารถไฟน่านั่งมากเลยนะคะ นี่ เมืองร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีรถไฟชมสวนนะคะ ก็คือจะวิ่งรอบสวนนะคะ นี่เดี๋ยวหนิงก็จะพาเดินนะคะ นี่ก็คือเรือปั่นนะคะ เราก็ปั่น ปั่นชมสวนนะคะ <laughs> ถ้า ถ้าเราแบบว่าอยากออกกำลังกายนะคะ มันก็เป็นวิธีหนึ่ง ที่พาเราออกกำลังกายนะคะ เรือปั่น นี่จ้ะเขาก็ทำถนนทำอะไรได้สวยนะคะ นี่จ้ะ น่ามาวิ่งมากขอบอกว่า ถ้าเป็นคนที่รักสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมาวิ่งนะคะ ตอนเย็นๆก็คือมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ นี่จ้ะ มันมันน่ามาวิ่งน่ามาออกกำลังกายมากเลยนะคะ บอก ตรงๆเลยนะคะว่า น่ามาวิ่งมากนะคะ แต่ตอนกลางวันนี่ร้อนมากเลยนะคะ ตอนที่หนิงเดินคือร้อนนะคะ ร้อนมากนะคะ นี่จ้ะ แต่ก็ด้วยความสวยนะคะ ก็อยากเดินนะคะ คือข้างในมันก็จะมีซอกมีซอยอีกมากมายนะคะ ที่จะเข้าไปนะคะ นี่จ้ะ นี่แต่หนิงก็คงไม่ได้เดินทุกซอยนะคะ เพราะว่า มันเดินไม่ไหวนะคะ นี่จ้ะตรงนี้ก็ไอ้นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีศาลาเรื่อยๆนะคะ ให้เรา พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นเหมือนน้ำตกนะคะ นี่ตรงที่ออกกำลังกายนะคะ ก็คือ นี่จ้ะเขาก็ทำทำได้สวยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำตกนะคะ แต่ตอนนี้คงไม่ได้ปล่อยน้ำนะคะ นี่ นี่จ้าหนิงก็จะพาเดินลัดเข้าไปนะคะ จะเดินอ้อมคงไม่ไหวนะคะ คือไกลมากเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามองจากหอโหวตเราก็อาจจะ มองเห็นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเขาอยู่สูงนะคะ แต่ถ้าเรามาเดินจริงๆนี่คือ กว้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็คือกว้างกว้างเลยแหละค่ะ นี่จ้าหนิงก็จะพาเดินลัดเดินเลาะนะคะ คงจะเดินได้ไม่ทั่วสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะคะ ข้างในก็จะมีร้านค้า ถ้าเราหิวน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ มา ซื้อน้ำซื้ออะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ นี่จ้าเดินต่อจะเดินต่อ นี่นะคะก็ ก็จะเป็นสวนสวยนะคะ เราก็มานั่งนะคะ นี่ ก็คือมานั่งพักผ่อนนะคะ นี่จ้ะ มานั่งพักผ่อนพาลูกพาหลานมาออกกำลังกายนะคะ คือตรงโน้นจะมีสนามเด็กเล่นนะคะ ตรงโน้นค่ะก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ ก็คือพาเด็กๆมาเล่นได้นะคะ สวนออกกำลังกายก็จะมีให้เด็กเล่นด้วยนะคะ มีสถานที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่หนิงมันมาเดินตอนกลางวันนะคะ คือช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ คือแดดร้อนจัดมากนะคะ แต่ถ้ามาตอนเย็นๆนะคะ ก็คือจะหนิงว่าอากาศจะดีมากเลยนะคะ ถ้ามาตอนเย็นๆไม่ร้อนจัดนะคะ นี่จ้าหนิงก็เดินไปได้ไม่ไกลนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันร้อนนะคะ <laughs> คือมันร้อนจริงๆนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ นี่ก็สามารถพาลูกพาหลานมาเล่นได้นะคะ นี่สวนเขาสวยนะคะ นี่จ้าหนิงชอบนะคะ แต่ว่ามันแดดร้อนจัดเกินไปนะคะ หนิงก็เดินได้ไม่ไกลนะคะ นี่หนิงชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยนะคะ ขอบอกนี่ คือต้นไม้ต้นนี้สวยมากนะคะ นี่ คือ คือสวยนะคะ นี่เขาแผ่กิ่งออกไปได้สวยนะคะ นี่ ต้นไม้เขาสวยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสนามเด็กเล่นนะคะ นี่หนิงจะพาเดินอ้อมกลับไปทางโน้นนะคะ เพราะว่าแดดร้อนจัดมากนะคะ ก็คือ <laughs> คือไม่ไหวนะคะ คือไม่ไหวจริงๆนะคะ กับแดดเมืองไทยนะคะ นี่จ้า นี่หนิงก็ นี่นะคะ หนิงก็พาเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า นู่นศาลากลางน้ำนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวลองขึ้นไปทางโน้นก่อนนะคะ นี่จ้า คือเขาจะทำแบบว่าเกาะกลางน้ำนะคะ ก็คือ คือจะเป็นเกาะอยู่กลางน้ำนะคะ ก็คือรอบๆก็คือเป็นน้ำหมดเลยนะคะ ซึ่งที่หนิงเดินอยู่นี้ก็จะเป็นเกาะนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นเกาะกลางน้ำสวยๆนะคะ นี่ คือข้างข้างข้างนอกก็คือเป็นที่รถวิ่งได้นะคะ ก็คือรถวิ่งรอบได้นะคะ นี่จ้าก็คือสวยนะคะ
บรรยากาศโดยรวมนี่ก็คือสวยนะคะ แต่ถ้าเราเดินก็คือจะไกลหน่อยนะคะ นี่จ้า จะมีน้ำรอบเลยนะคะ เขาทำได้ดีนะคะ เขาทำได้สวยนะคะ หนิงก็ชอบนะคะ หนิงก็ว่าสวยนะคะ นี่ก็เขาก็จะทำเป็น เป็นเกาะแม่น้ำล้อมรอบเลยนะคะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็คือ ถ้าถ้าเรามาเดินแบบว่าตอนเย็นนะคะ คืออากาศเย็นๆหน่อยนะคะ คือจะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่ช่วงที่หนิงมาเดินนี่คือ คือแดดร้อนมากเลยนะคะ ก็คือ ก็คือมันร้อนนะคะ ก็คือเดินได้เดินได้ไม่ไกลนะคะเนาะ แต่ถ้า ตอนเย็นๆนี้หนิงว่าน่าจะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่หนิงก็ไม่มีเวลานะคะ ก็คือตอนเย็นๆนี้หนิงก็คือ ต้องกลับแล้วนะคะ หนิงก็ไม่มีเวลาที่จะมาเดินตอนเย็นนะคะ หนิงก็ มีเวลามามาตอนไหนเราก็ต้องมาตอนนั้นนะคะ ก็คือ ก็คือตอนเย็นนี้หนิงก็คือต้องกลับแล้วนะคะ หนิงต้องกลับบ้านหนิงนะคะ หนิงกลับศรีสะเกษนะคะ หนิงเป็นคนศรีสะเกษนะคะ แต่หนิงมาเยี่ยมพี่เขยที่อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วหนิงก็เลยแวะนะคะ นี่จ้ารถรางเขาก็จะพาวิ่งรอบสวนนะคะ นี่นะคะ หนิงก็มาเยี่ยมพี่เขยเยี่ยมญาตินะคะ ก็คือ เราก็จะมาอยู่ร้อยเอ็ดหนึ่งคืนนะคะ มาอยู่หนึ่งคืนแล้วเราก็จะกลับ กลับบ้านนะคะ นี่จ้านกพิราบก็เยอะนะคะ นี่ ตรงโน้นก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ ก็จะเป็นสะพานข้ามน้ำมาอีกฝั่งนะคะ สะพานข้ามน้ำก็จะมี ทุกๆฝั่งนะคะ สามารถ สามารถข้ามน้ำเข้ามาในเกาะได้ได้ทุกมุมเลยนะคะ เขาก็จะทำ สะพานให้เราเข้ามาได้ทุกมุมเลยนะคะ อยู่มุมไหนเราก็เข้ามามุมนั้นนะคะ ตามที่เขาทำสะพานให้ข้ามมานะคะ คือบรรยากาศดีนะคะ โดย โดยรวมแล้วก็คือสวย บรรยากาศดี คือเราอยาก อยากมามุมไหนเราก็มานะคะ นี่จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นก็จะใหญ่นะคะ มีของเล่นมากมายเลยนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ นี่จ้า นี่นะคะก็ เดิน ไปเรื่อยๆนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า นี่หนิงก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่หนิงก็เดินกลับมาที่เดิมนะคะ เพราะว่า เพราะว่าแดดร้อนมากนะคะ ก็คือไปไม่ไหวนะคะ นู่นตรงนู้นศาลากลางน้ำที่หนิงพาไปเดินมานะคะ ตอนต้นคลิปนะคะ นู่นจ้า บรรยากาศดีนะคะ นี่ ก็คือ ถ้าแดดมันไม่ร้อนมากนะคะ ก็คือไปนอนเล่น แบบว่าปูเสื่อ นอนเล่นนั่งกินส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้านกพิราบ นกก็เยอะนะคะ นี่ก็คือมานั่งชมนกชมไม้นะคะ นี่ นี่นกก็บินนะคะ บินไปบินมานะคะ ก็ได้บรรยากาศสวยไปอีกแบบนะคะ นี่ อืม นกบินสวยมากนะคะ นี่จ้ะ เขาก็จะบินเล่น ตามธรรมชาติของเขานะคะ นี่จ้ะ นี่บินกลับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ มายืนเรียงแถวกันนะคะ ก็น่ารักนะคะ สักพักหนึ่งก็บินไปอีกนะคะ ก็คือจะบินไปบินกลับกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ นี่ ยืนเรียงแถวกัน นี่นะคะก็จะถึงทางออกนะคะ หนิงก็ พาชม วันนี้หนิงพามาชม หอโหวตเมืองร้อยเอ็ดนะคะ นี่จ้าหนิงก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่ง นี่จ้าหนิงก็ออกมานะคะ คือเราก็จะออกมาตรงที่ไอ้นี่นะคะ ตรงที่รถเราจอดนะคะ นี่จ้าเขาจะทำเป็นกลมๆเป็นโค้งๆเป็นเกาะแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็คือหนิงจะพา ดูวิธีรดน้ำต้นไม้นะคะ นี่จ้าเขาก็ เอาน้ำจากบ่อนี่แหละค่ะ นี่เขา สูบน้ำจากบ่อนี่แหละค่ะ รดน้ำต้นไม้นะคะ นี่จ้า นี่นะคะเขาก็จะทำเป็นแบบว่า เป็นเกาะนะคะ นี่ น้ำพุก็เปิดแล้วนะคะ นี่จ้า นี่นะคะ คลิปนี้ก็หนิงก็พามาชมเมืองร้อยเอ็ดนะคะ หนิงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video. นี่จ้าลุงก็รดน้ำต้นไม้นะคะ นี่จ้าก็สูบน้ำในบ่อนี่นะคะ รดน้ำต้นไม้ชิวๆเลยนะคะ นี่ก็คือ หอโหวตเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น สวนสาธารณะ ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่ออกกำลังกายคือเป็นได้ทุกอย่างนะคะ นี่จ้าก็คือ มาชมกันได้เลยนะคะ ก็คือเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ นี่จ้านิ้งก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็คือ นิ้งก็มานอนที่นี่คืนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่นี่ทั้งวันนะคะ ก็คือ แล้วก็พวกหนิงก็จะกลับศรีสะเกษนะคะ นี่จ้าก็คือ มาบ้านพี่เขยแป๊บหนึ่งนะคะ คืนหนึ่งนะคะ นอนคืนหนึ่งนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันคลิปใหม่จ้า